สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ติดตาม channel นี้นะคะ ใกล้เข้ามากันอีกแล้วนะคะ กับวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสาม สำหรับคลิปเด็ดเลขดังเซียนหวยเรียงเบอร์ คลิปนี้ก็จะมีมานำเสนอเพื่อนๆ ให้ลองใช้พิจารณญาณในการรับชม รับฟัง จากที่คุณโรเบิร์ตสายควันได้เสียชีวิตไปนะคะ เป็นที่แปลกตะลึงกันมากว่า เลขสามตัวนี้ตรงกันทุกตัว คือฝาโลง ทะเบียนรถและพศเกิดของคุณโรเบิร์ตสายควัน ฉันจึงได้นำเสนอเลขที่จะมาให้เพื่อนๆพิจารณาดู ว่าจะมีโชคมีลาภกับคุณโรเบิร์ตหรือเปล่ากันนะคะ เลขที่คุณโรเบิร์ตให้คือตัวนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ ฝาโลง ทะเบียนรถและพศเกิดของคุณโรเบิร์ต ขอให้เพื่อนๆที่ติดตาม คลิปเด็ดคลิปดังเซียนหวยเรียงเบอร์ ได้ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดู ขอให้ทุกๆท่านโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ